สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี บัสผู้สู่คนเด้อพี่น้อง เปิดภาพมากะสิเห็นอยู่เรือนครัวเนาะมื้อนี้สิมาเฮ็ดเมนูตำมะหุ่งกินกับข้าวปุ้นพี่น้อง มื้อนี้ฮะลมหนาวเริ่มเข้ามาอีกแล้วเนาะมีลมอีกแล้ว แต่ยังบ่ถึงกับว่าหนาวแห้งพอดีอยู่นะเนาะ ก่อนอื่นเราก็จะมาตำ พริกกับกระเทียมก่อน ใส่บริลายแล้วพี่น้องยำมันเผ็ดเนาะ มื้อนี้ได้ข้าวปุ้นมาเมียง ตอนนี้เราก็จะมาตำมักพริกกระเทียมก่อนพี่น้องเอ้ย เบ่งที่มะกล้วยกกนะ ไม่มากอกใส่ ใส่เป็นนัวก่อนพี่น้องเอ้ย ปลาแดกปลาแดก เล่น ใส่น้ำตาลลงไปนะพี่น้อง ปูดองบ่มีมื้อนี้ อืม ตำมะฮุ่งเฮิม แล้วเลยเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็เรียบร้อยเนาะพี่น้องมีกระปุ้น แล้วก็มีผัก มาเด้อพี่น้องกินนำกันเด้อ ตอนนี้ก็ได้เวลากินแล้วมาเด้อพี่น้องกินนำกันเด้อ กินคนเดียว บ่เบิดดอก มาเด้อทางน่ะกำลังนอนกองกันอยู่ ผักอีเลิศก็มีในตู้ คำใหญ่ อย่างหนึ่งคือร้อนอย่างหนึ่งคือหนาว บ่งมาตนา มาเริ่มคือบ่แหวะเฮือนเนาะ คำใหญ่
โอ้ย โอ้ย เป็นหลอกบุญ เรื่อง หลอกบุญบริเวณเลื่อน
เมื่อใดนะ เมื่อคืนเนี่ย เรามาเมื่อคืนเนี่ย กินคำใหญ่ พอใช้กำลังนอนอยู่เนาะพี่น้อง ข้าวกินจนเราเพิ่นตื่น ตื่นขึ้นมาให้ ของหมักตะกี้ น้องเด็กไปกินประจำ แบ่ให้ล่ะ ไปตำบ่ค่อยเผ็ดได้ช่วง โอเคเด้อพี่น้องมันนี้เด้อ ขอจบเอาไว้สนิก่อน กินมาเบิดล่ะ มันหลายพวก ทำลาย หวานตำบักหุ่งเพิ่ม โอเคเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบคลิปเอาไว้สำหรับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งหน่อยเนาะเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราพบกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สบายดีสวัสดีไปแล้วบ๊ายบาย